อ๋อถามว่าเล่นบอลเล่นมวยอะไร ผมชอบเมืองทองอ่ะ เนี่ยจะยุให้เมืองทองซื้อ ธีราทรบุญมาทันจากบุรีรัมย์ หรือเจริญศักดิ์วงกรจากบีจี แต่เมืองทองต้องซื้อนะมันจะแพง สัก 70-80 ล้านคนหนึ่ง10 ล้าน20 ล้านก็ต้องซื้อนะมันขายได้นะ ซื้อธีราทรมาก็ขายได้นะซื้อเจริญศักดิ์วงกรมาก็ขายได้เจริญศักดิ์วงกรยิ่งอายุน้อยขายได้ ซื้อมาเลยนะครับ หัวเมืองทองแต่เชียร์เมืองทองมากเลยเชียร์เมืองทองโคตรเชียร์เลยเมืองทอง อะไรของเมืองทองเนี่ย อ๋อนะครับผมก็เชียร์เมืองทองอยู่ เชียร์เมืองทองกับ บีจี ความจริงก็แบบตอนแรกไม่ชอบบีจีนะครับแบบผมชอบเมืองทอง ผมรักเมืองทองอยู่แล้วแต่เมืองทองก็เล่นแบบ อะไรของเขาก็ไม่รู้นะ แต่ตอนแรกผมไม่ชอบบีจีอ่ะ แต่ว่าคนในบีจีมันมีผมชอบ ตอนนี้เลย เจริญศักดิ์วงศ์กร เมืองทองต้องซื้อนะ แล้วคนที่บุรีรัมย์ก็นนแหละธีราทรบุญมาทันต้องซื้อต้องจ่ายให้แพง ต้องเอามานะบีจีถึงจะได้เกิดนะ ถ้าได้สองคนนี้มาเกิดเลย ผมรู้ ว่าโธ่ เกิดนะ ผมชอบมาผมชอบแต่ผมรู้ว่าเล่นลายยังไงนะไม่เล่นลายนี้มันไม่ได้มันไม่มีคนแบบ คมเหมือนเจริญศักดิ์วงกรมันไม่มีคนแบบเก็บได้เหมือน ธีราทรบุญมาทันอย่างเงี้ยอย่างธีราทรเขาเก็บได้เจริญศักดิ์วงกร ทำได้ อันนี้ผม อยากให้เมืองทองซื้อครับผม ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะก็พูดไปอย่างนั้นแหละไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรผมไปซื้อ ใครก็ไปซื้อมาแต่เล่นให้มันดีๆหน่อยไม่เล่นตก อยู่โหอย่าต่ำให้มากแล้วก็ขึ้นมาหน่อยสักอันดับ2อันดับ3อันดับ4ทุกปีทุกปีทุกปี เมืองทองเนี่ยน่าจะดีที่สุดครับกับ BG อันนี้พูดจริงเลย เมืองทองเนี่ยน่าจะได้ น่าจะแบบ เม้นที่ดีที่สุดนะ แต่เมืองทองทำไม่ได้ โอเคครับผม อันนี้เอาก็ไปลง YouTube ก็ไปดูใน YouTube ได้ครับผม ชอบถ้าชอบเมืองทองครับ ชอบเมืองทองครับผม ถ้าทีมแรกๆเลยที่ ค้นมาก็เจอผมชอบเมืองทองอยู่แล้ว เมืองทองเขาทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ไปซื้อ ชาวต่างด้าวมา ชาวต่างชาติ หรือว่าต่างดาวไหม แม่งไม่ได้เรื่อง มันจะสู้เจริญศักดิ์วงกรได้ยังไง ก็ซื้อมาเลยกับธีราทร แค่นั้นก็ได้แชมป์แล้ว เมืองทองเอ้ย ตัวเล่นก็ยังดีๆอยู่ ซื้อมาเด